ลูกถ่ายไม่ออก ต้องให้กินนมเปรี้ยว จริงหรือ แอดมินพามาดูคำตอบแล้วค่ะ ว่าทารกกินนมเปรี้ยวได้หรือไม่ มาดูเลย และอย่าลืมแวะกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานกันนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยค่ะ ถึงแม้นมเปรี้ยวจะทำมาจากนมวัว แม่ๆจึงมักคิดว่าทานได้ตามปกติ และยังช่วยกระตุ้นการขับถ่าย แต่จริงๆแล้วเด็กทารกวัย 6 เดือนถึง 1 ขวบ ไม่ควรให้ทานนมเปรี้ยวนะคะ สาเหตุคืออะไรมาดูกัน 1. ได้สารอาหารน้อย สารอาหารที่ได้รับจากนมเปรี้ยวจะแตกต่างจากนมแม่หรือว่านมวัว มีสารอาหารและแร่ธาตุบางอย่างที่ไม่เหมาะสมกับทารก มีสารอาหารน้อย เช่น โปรตีน ไขมัน แคลเซียม วิตามินต่างๆ และเด็กเล็กต้องการพลังงานและโปรตีนมากกว่าผู้ใหญ่ถึง 2 เท่า เมื่อไม่ได้รับสารอาหารครบถ้วนเทียบเท่า ก็อาจทำให้ลูกขาดสารอาหารได้ แถมไม่ได้มีภูมิคุ้มกันปกป้องเชื้อแบคทีเรียได้เท่ากับนมแม่อีกด้วยนะคะ
Okay.
2. น้ำตาลสูง ในนมเปรี้ยวมีน้ำตาลสูงมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นสูตรน้ำตาลต่ำก็ตาม นมเปรี้ยวทำให้ลูกฟันผุ เป็นโรคอ้วนตามมาได้ ยิ่งถ้ากินบ่อยๆ อาจจะทำให้ลูกติด และทำให้ลูกกลับมากินนมแม่ได้ยาก หรือว่าอาจจะไม่กินเลย 3. อาจทำให้มีปัญหาการย่อย การทานนมเปรี้ยวอาจทำให้ลูกมีปัญหาท้องเสียเรื้อรัง หรือท้องผูกง่าย ขับถ่ายลำบาก เพราะลำไส้เด็กยังไม่สามารถย่อยโปรตีนในนมวัวได้ เสี่ยงให้เกิดโรคต่างๆตามมาได้เช่นกันค่ะ กรมอนามัยเองก็เคยออกมาเตือนว่า ไม่ควรให้เด็กทานนมเปรี้ยว เพราะมีน้ำตาลสูงมาก ห้ามทานเลยในเด็กที่อายุไม่ถึง 6 เดือน และสามารถเริ่มทานได้บ้างหลังลูก 1 ขวบขึ้นไปค่ะ แต่กินนมวัวรสจืดดีกว่าแน่นอน หากให้ลูกทานไปแล้วนิดหน่อยได้ไม่เป็นอะไรค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่ที่สำคัญห้ามให้ลูกทานแทนนมแม่หรือว่านมวัวเด็ดขาดนะคะ เลือกทานอย่างใส่ใจให้ลูกน้อยแข็งแรง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร